What do you think?
Oh,
How much?
in Japanese yen, it will be probably around
For this condition?
3 million Japanese yen,
3 million
which means around
900,000
900,000.
900,000 บาท
900,000.
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับลุงเบนนะ I am here with ลุงเบน วันนี้ลุงเบนมาทำอะไร What are you doing today?
Buy jacket.
Buy jacket for
<laughs> For Chai, for like Ryusei นะ
someone in Japan. Foremost
Foremost vintage.
นะครับ Foremost Vintage นี่คือร้านยีนอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
Yes.
นะเขามาซื้อยีนไปก็คือจะมีทั้งหมด 4 ตัวในราคา 500,000 บาท เรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง อ่ะ first one.
First one. This is the 46 Levi's 46 vintage jacket first model.
Can you explain this? ถ่ายกัน
You will see the leather patch.
อันนี้คือป้ายหนังปี 1946 นะครับ เป็น Levi's First Model
Yes.
นะ
Yeah, very good fading นะ
อันนี้ after war
Still, yes, this is after war.
หลังสงคราม หลังสงคราม เขาบอกว่า
1946.
ระหว่างสงครามเนี่ยจะมีเป็น donut button
Yes.
แต่อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบปกติแล้วกลับมาใช้เพราะว่าหลังสงครามแล้วมันประหยัดงบในการทำใช้โลหะใช่ไหมโลหะเขาเรียกว่าอะไรโลหะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรพี่ metal นะครับ ใช้ use less metal for the bottle
Yes. Yes, yes, yes.
โอเค นะครับ นี่ฮะ
Yeah.
แล้วก็นี่ด้านหลัง
Very good, นะ
ด้านหลังด้าน หลัง
Yes, yes.
belt
So have the belt. This is after the war, huh? This one is steel. Yes.
นี่อันตัว นี้นะ
Still have.
How much is worth in Japan? What do you think?
Oh,
How much?
in Japanese yen, it will be probably around
For this condition?
3 million Japanese yen,
3 million
which means around
900,000
900,000.
900,000 บาท
900,000
โอเค 800,000นะ800,000แล้วกัน
That's some ใช่ใช่
800,000 ว่ามันถูกแล้ว800,000โอเค แล้วก็ next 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 นี่อันนี้จะเป็น
Next.
US Navy
US Navy
Desktop
coverall.
ดูดิ
Very good condition of this one.
ใช่ แล้วก็ดูในตรงนี้ตรงป้ายเนี่ย
Hi.
บอลถ่ายด้วยถ่ายใช่ไหม ดูดิ
Yes, yes.
สังเกตมันจะเป็นคอบัว
Button. Yes.
คอบัวตัวนี้นี่ฮะ ขายไปแล้ว นะ
Really good.
อันนี้ว่า condition good แต่พระเอกคือพระ เอกตรงนี้นะฮะดูต่อเนี่ย
Very good. Yes. Very good condition.
อันนี้เขาทั้งหมดคือ500,000 บาทนะครับ เรื่องของเรื่องคือ ผมขายให้เขานะ
This one also very good, right?
มี stencil
With the stencil.
มี stencil ตรงนี้ด้วย stencil นี่คือตัวปริ้นอะปริ้นเป็นชื่อคนนะ
Yes.
บางทีเป็นชื่อคนเป็นชื่อเมืองเป็นชื่อหน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็น US Navy เหมือนกัน อันต่อไปก็จะเป็น U นี่ทหารละอันนี้อะไรลุงเบน
Very good.
What is this?
This is the also a coverall.
ดูดิโดนัทเหรอ
Yes.
อันนี้ what year?
Not really donut, but I think this is also 40s, 50s, นะ
40
40s, 50s, yes.
Very good.
ทั้งหมด 4 ตัวนี้คือแบบมาจาก collector แล้วพี่กบของเรา พี่กบเอามาขายให้ผมนะครับ ผมก็เลยซื้อเก็บไว้เลยนะครับ ผมซื้อเก็บไว้โดยที่ผมไม่รู้ราคาหรอกนะ แต่ว่าปรากฏว่าขายได้กำไรเว้ยเฮ้ย เออ ขายได้กำไรนะครับ ก็ถ้าใครที่มียีนแบบเป็นแจ็คเก็ตนะครับ ติดต่อมาทางผมได้ว่าผมมีconnection กับคนญี่ปุ่นที่เขาเก็บแจ็คเก็ตยีนนะครับ กางเกงยีนสภาพดีๆก็เอามาขายได้นะหมดนี้ขายเลยตั้ง500,000เลยนะ เออ ได้500,000เลย แต่เขาที่บ้านเขาเล่นแรง แต่ว่าตอนนี้ยีนที่บ้านเขาจะ drop หน่อยนะครับ วันนี้ขอบคุณลุงเบนนะ Thank
Thank you so much. Thank you so much.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วย อันนี้แกนแม็กควีนอินสตาแกรม
Yes.
Please follow him.
Please follow.
โอเคนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อย